ทำไมคนเกาหลีชอบกินไก่ทอด ตำนานไก่ทอดเกาหลีไม่ได้มาเล่นๆ สวัสดีค่ะทุกคน คุณผู้ชมชอบทานไก่ทอดเหมือนพวกเราไหมคะ และเคยสงสัยไหมล่ะคะว่าทำไมเวลาดูซีรีส์เกาหลีต่างๆเนี่ยพระเอกนางเอกเนี่ยชอบชวนกันไปกินไก่ทอดเป็นประจำเลย ตั้งแต่ไก่ทอดข้างทางจนถึงไก่ทอดระดับภัตตาคาร ทำไมคนเกาหลีเนี่ยถึงชอบกินไก่ทอด เรื่องนี้มีที่มาค่ะ เดี๋ยววันนี้พวกเรารอบรู้รอบโลกจะเล่าให้คุณฟังก่อนจะไปติดตามรับชมกันขอคนละ1ไลค์ ใครยังไม่ได้ติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ทราบหรือไม่คะ ตามรายงานของ Korea Economic Daily ณ เดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ ในเกาหลีใต้เนี่ยมีร้านไก่ทอดถึง 87,000 ล้าน มากกว่าแมคโดนัลล์ 38,000 แห่งกับร้านซับเวย์ 43,000 แห่งทั่วโลกรวมกันซะอีก แค่นี้ก็พอจะจินตนาการถึงขนาดของตลาดไก่ทอดในเกาหลีได้แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> โลกนี้มีใครที่เกลียดไก่ทอดบ้าง แม้แต่รองเท้าเนี่ยก็จะอร่อยเมื่อคุณเอามันไปทอด
เชฟยองซูโดพูดพร้อมกับหัวเราะ ขณะที่เขารอถังน้ำมันเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อทอดไก่ชุบแป้งบางๆ เช่นเดียวกับชาวเกาหลีหลายๆคน ยงมีความทรงจำที่ดีในการเติบโตมากับการทานไก่ทอดกับครอบครัวของเขา พ่อของเขาจะนำถุงใหญ่ๆที่บรรจุไก่ที่ทอดกรอบและฉ่ำกลับบ้านเดือนละครั้งเพื่อแบ่งปันรอบโต๊ะอาหารค่ำ
ตอนที่ยังเป็นเด็กเนี่ย ตอนที่พ่อซื้อไก่ทอดกลับบ้าน มันเหมือนกับงานปาร์ตี้ มันเป็นงานฉลองสำหรับครอบครัวของเราเลยครับ
ชายวัย 32 ปีกล่าว เกาหลีใต้ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ทำไก่ทอดได้อร่อยที่สุด ว่าแต่ว่าวัฒนธรรมการกินไก่ทอดเนี่ยมาถึงเกาหลีได้อย่างไร ชาวเกาหลีรู้จักไก่ทอดสไตล์อเมริกันเป็นครั้งแรกในช่วงสงครามเกาหลีในช่วงค.ศ. 1950-53 แนวความคิดการทอดไก่ชุบแป้งทอดได้รับการแนะนำโดยตรงจากกองทหารอเมริกันที่ประจำการอยู่ในเกาหลีใต้ ซึ่งก่อนหน้านั้นชาวเกาหลีเนี่ยมักจะทานไก่ต้มหรือไก่นึ่งมากกว่า อย่างไรก็ตาม ไม่กี่ทศวรรษหลังจากสงครามยุติ ไก่ทอดสไตล์อเมริกันเริ่มแพร่หลายในประเทศอย่างแท้จริง สงครามทำให้เกาหลีใต้ยากจน ในช่วงทศวรรษที่ 1960 มนุษย์เงินเดือนจะนำไก่ถุงเหลืองกลับบ้าน ซึ่งเป็นไก่ย่างทั้งตัวที่ซื้อมาจากตลาดในวันจ่ายเงินเดือน ไก่หนึ่งตัวนั้นมีราคาแพงมาก จนเรียกได้ว่าเป็นอาหารหรูหรา ผู้คนจำนวนมากยังคงมีความทรงจำดีๆในการกินไก่ถุงเหลือง และความคิดนี้ยังช่วยเติมไฟให้ธุรกิจไก่ทอดเกาหลีเฟื่องฟูอีกด้วย หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ทำให้การกินไก่ทอดเฟื่องฟูในช่วงทศวรรษ 1970 น้ำมันสำหรับทำอาหารราคาถูกมีวางจำหน่ายทั่วไป และไก่มีราคาถูกลง สิ่งนี้ทำให้ครอบครัวสามารถทำไก่ทอดแสนอร่อยได้เองที่บ้าน สูตรพิเศษของไก่ทอดเกาหลีเนี่ยก็คือใช้เทคนิคการทอด 2 ครั้ง จะทำให้ไก่ทอดเนี่ยกรอบเป็นพิเศษและมีน้ำมันน้อยกว่าแบบอื่นๆ อย่างน่าเหลือเชื่อ
ถ้าคุณทอดเพียงครั้งเดียว มันจะเก็บน้ำมันไว้ทั้งหมด และมันจะเยิ้มมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันทอดมัน2ครั้ง เพราะว่าแป้งสุกแล้วมันจะดูดซับน้ำมันได้น้อยลง ดังนั้นเมื่อคุณกินมัน มันจะไม่อมน้ำมัน
เขากล่าว ผลลัพธ์ที่ได้คือความสมดุลที่อร่อยระหว่างภายนอกที่กรุบกรอบและเนื้อด้านในที่นุ่มมาก ต่อมาไก่ทอดกลายเป็นกระแสหลักในปี 1977 ด้วยการเปิดร้าน Lim's Chicken ที่ชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าชินเซเกในกรุงโซล ยูช็อกโฮผู้ก่อตั้ง Lim Chicken เดินทางไปสหรัฐอเมริกาในปี 1975 เพื่อศึกษาการขายไก่ทอด KFC ว่าขายไก่ทอดเป็นชิ้นๆได้อย่างไร เขาเริ่มทดลองและสร้างไก่ทอดโสมของตัวเองโดยเริ่มขายแบบชุด 6 ชิ้น Lim's กลายเป็นแฟรนไชส์ไก่ทอดแห่งแรกในเกาหลีใต้ และความนิยมในไก่ทอดของคนเกาหลีก็เพิ่มมากขึ้น ด้วย KFC ที่เข้าสู่ตลาดเกาหลีใต้ในปี 1984 ตอนนี้ผู้คนสามารถเข้าถึงไก่ทอดอเมริกันที่พวกเขาอยากลิ้มลอง หรือได้ยินจากสงครามเกาหลีใต้อย่างง่ายดายแม้ว่า KFC จะมีราคาแพง แต่คนก็เต็มใจที่จะจ่ายเงินสำหรับอาหารจานด่วนแบบอเมริกัน เพราะรสชาติที่มีสไตล์ หลังจากการเกิดปรากฏการณ์ KFC โด่งดังในเกาหลีใต้ในช่วงทศวรรษที่ 1980 ได้กระตุ้นให้ผู้ประกอบการชาวเกาหลีมีความทะเยอทะยานสร้างแบรนด์ไก่ทอดของตัวเอง ทำให้เกิดการแข่งขันในตลาดไก่ทอดที่ดุเดือด เกิดสูตรไก่ทอดต่างๆขึ้นมากมาย หลากหลายรูปแบบซอสพิเศษ ต่างถูกคิดค้นขึ้นแบบ Snow Wings แบบหมักซีอิ๊วในกระเทียม แบบเตาอบย่าง แบบราดซอสพริก หรือแปลกๆ แม้กระทั่งแบบทอดทั้งตัวแต่ปรุงรสครึ่งเดียว ปัจจุบันในเกาหลีใต้มีไก่ทอดแบรนด์ดังอยู่ถึง 15 แบรนด์ ที่รู้จักกันดีก็คือ Pelicana Chicken Mexican Kana Chicken Genesis BBQ และ Kyochon Chicken ความนิยมในไก่ทอดเนี่ยยังได้รับแรงสนับสนุนจากละครเกาหลีในยุค 2000 เช่น My Love from the Star ที่มีฉากจวนจีฮุนกินไก่ทอดในร้านข้างทาง กระตุ้นให้ผู้ชมเนี่ยวิ่งออกไปซื้อไก่ทอดในร้านที่ใกล้ที่สุด หรืออย่างกระแสฟุตบอลโลกที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพในปี 2002 ที่ส่งเสริมให้ยอดขายเบียร์และไก่ทอดพุ่งกระฉูด เป็นคู่หูความอร่อยที่สมบูรณ์แบบ เกิดเป็นนิยามใหม่ของมื้ออาหารที่มีคำเฉพาะว่าชิเมกที่แปลว่าไก่ทอดกินกับเบียร์อร่อยที่สุด ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ก็เกิดปรากฏการณ์ที่น่าประหลาดใจก็คือร้านไก่ทอดเกาหลีเริ่มบุกตลาดสหรัฐอเมริกา ทั้งยังเริ่มเป็นที่นิยมอีกด้วย ดูมีแววว่าน่าจะประสบความสำเร็จในไม่ช้า เรามาติดตามกันนะคะว่าแบรนด์ไก่ทอดของเกาหลีเนี่ยจะสามารถตีตลาดสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง พวกเราจะรีบนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังทันทีเลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ ฟังเพลินๆ จากพวกเราค่ะ ขอบคุณที่รับชมมากนะคะ สวัสดีค่ะ